สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทางช่อง YouTube พี่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์ค่ะ เช้านี้ก็เป็นงานเช้านะคะ ที่บอระบือ อากาศร้อนแต่เช้าเลยค่ะ เขาจะเริ่มแห่ วันนี้เป็นงานเป็นงานแห่นะคะ เราจะเริ่มแห่ แห่จากศาลากลางบ้านนะคะ ไปบ้านเจ้าภาพแล้วจั่งมาจอดอยู่บ้านเจ้าภาพค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครึ่งโดยประมาณนะคะ ทีมงานอาจารย์นักดนตรี พี่ทีอาจารย์ อาจารย์ที่มือมิกค่ะจะเตรียมความพร้อมนะคะ บรรยากาศงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลากลางบ้านนะคะ วันนี้เล่นอยู่ที่บ้านหัวนาไทยค่ะ ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ อ้ายเด้จ้ะ
ครับ
อ้ายไปไสค่ะ
ฮะ
อ้ายไปไสจ้ะ อยู่ข้างรถ อ๋อ กำลังเตรียมอยู่เครื่องของเครื่องค่ะ อันนี้ผู้จัดการค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ
อันเว้ากันบ่ค่อยได้ยินปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้เครื่องปั่น หูอื้อ ช่วงนี้น้องอุ้มก็เป็นไข้หูอื้อ พี่มงนะคะ ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการพี่เขมนะคะ โอ้ค่ะพี่เขมอยู่ห้องเครื่องค่ะ ใส่เสื้อสีน้ำตาล กางเกงสีดำวันนี้ รองเท้าสีน้ำตาล แต่งตัวจั่งใดก็หล่อคือเก่าล่ะค่ะหัวหน้าหนู อาจารย์ที่มือมิกค่ะ
ฮะ เหลือนิดเดียว
บอกจากนิดนึงซื้อมาอีกนิดนึง ซื้อมานิดนึงที่ใส่ใจครับ
พี่น้องสังเกตเห็นหลังเสืออาจารย์ที่บ่ค่ะ ช่องทางการติดตามนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เบิ่งมาทันแคปไว้ก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มจะชูให้ชัดๆเลย
ของมันเต็ม
บ่ว่าสิเป็นบ้านฟ้า บ้านแดง บ้านเขียว แล้วก็เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดเก้าสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ อ่า น้องสาวคนสวยเสร็จแล้ว ออกมาจากห้องแต่งตัวแล้วนะคะ
เฮ็ดอิหยัง
<laughs> เอ้า เพื่อนในเฮ็ดบอกอ๋อ แต่งตัวเสร็จแล้วเหลือทำผม เดี๋ยวเก็บงานทำผมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องอุ้มมาฮอดอุ้มกับไปแลนใส่ของแต่งตัวก่อนเลยค่ะ ไปเฮ็ดผมนะคะ สลับกันค่ะ ทีนี้ก็เป็นช่วงบันทึกคลิปไปฝากพี่ฝากน้องค่ะ ก็สิเป็นคิวของน้องน้ำตาลนะคะเฮ็ดผมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ห้องเครื่อง อ่า เตรียมของนิดนึงนะคะ เป็นห้องแต่งตัวเป็นห้องนอนพร้อมนะคะ อันลัง เคโอกับมีตั้งแต่น้ำโค้กเด้อค่ะบ่ได้มีอันนี้ เดี๋ยวอุ้มสิซูมให้เบิ่งเดี๋ยวพ่อแม่สิว่านี่แหละค่ะ ไม่ได้ดื่มนะคะ ช่วงเทศกาลหัวหน้าไม่ให้ดื่มนะคะ ของเครื่องค่ะ อ่า ตลาดนนท์อยู่ทั้งเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดี๋ยวรอ sound check เนาะทดสอบระบบค่ะ เอ้า อาจารย์โอมอยู่ในห้องเครื่องค่ะ โอ้ยบ่ได้น้อยเนาะคือหม่นเข้าไปได้เหรอนั่นแหละ จาก ประตูน้อยๆนึงนะ สุดยอดสุดยอดค่ะค่ะ
อาจารย์อุ้มกันแล้วหนาแล้วหลังค่ะ
เบิ่งช่วยกัน เตรียมความพร้อมเตรียมระบบช่วยกันนะคะ อ่ะน้องน้ำตาลเตรียมทำผมแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ รอบๆรถนะคะ โอ้ ย่างมาถึงช่วงต้องเคาะกล่องพอดีค่ะ อ่าหัวหน้าเขาเตรียมขาตั้งกล้องสงสัยจะไลฟ์สดนะคะ พี่น้องรอชมนะคะไลฟ์สด เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วค่ะอาจารย์พี่น้องเดี๋ยวน้องอุ้มหามุมตั้งกล้องก่อน อ้าวได้หมองตั้งกล้องแล้วจ้า อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะมีเสาไฟบังนิดนึงนะคะ ย่างดูไรเดี๋ยวพี่น้องสิวินค่ะ ใหญ่อีกรอบก่อน เห็นมุมแล้ว นี่นี่ เห็นมุมแล้ว เดี๋ยวน้องจะขึ้นไปตรงนี้ รอเช็คระบบ นี่แน่ งานช่วงเช้าวันนี้เป็นงานแห่ค่ะ บอระบือค่ะ ยามแลงอยู่ที่ซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะสองงานสองจังหวัดวันนี้
ชื่อ ชื่อ สวัสดีครับนะครับ เอาสวัสดีพี่น้องนะครับบ้านหัวหน้าไทยของเฮานะครับมื้อนี้นะครับทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับอาทิซาจักหานาทีสิบนาทีเนาะครับเนาะ <laughs> รถมันใหม่สายนั้นสายนี้กับบ่ทันลึงบันไดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ผู้ใหญ่เฮานำนะครับมาเซ็นสัญญากำหม่องเลยได้มื้อนั้นมาฮอดบ้านเพิ่นเลยนะครับต้อนรับขับสู่นะครับมื้อนี้ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับมามอบความม่วนความซื่นกับพี่น้องของเฮานะครับขอบคุณแม่แดงด้วยนะครับผู้ประสานงานไปให้มาหาผู้ใหญ่นะครับได้พอกันแล้วมือมาเซ็นสัญญานะครับสามชั่วโมงมื้อนี้นะครับเอาเต็มที่จากทีมงานลูกหลานนะครับรถแห่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์นะครับมื้อนี้เป็นงานผาป่าได้เนาะ ครับจริงๆเพิ่นว่าอันเห็นแต่พี่ประคอยใหญ่ทักมาว่าสีมาบ่เห็นแสดงว่าบ่ได้มาเนาะพี่ผู้ใหญ่ <laughs> นี่ละนะครับ เอาพี่น้องได้ยินซุ้มเสียงได้แล้วนะครับออกมาเด้อมาร่วมตัวกันอยู่ศาลากลางหมู่บ้านเฮานะครับอีกจักหน่อยนะครับผู้ใหญ่เพิ่นสิพาเคลื่อนขบวนไปทางใดรถแห่ก็สิแล่นน้ำกลหั่นละ
พี่น้องคะเดี๋ยวทดสอบระบบเสียง